จากฮีโร่สู่ Zero และกลับมาเป็นฮีโร่อีกครั้ง Harry Maguire คุณมันคือตัวจริง จากนักเตะที่ทุกคนคิดว่าเขาคงจะหมดอนาคตที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว จากนักเตะที่แฟนบอลสาปส่งไล่ให้เขาออกจากทีมไป แต่วันนี้เขากลายเป็นพระเอกของเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกหมู่เหล่า ในชัยชนะสุดสะใจเหนือลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นี่คือการเขียนบทที่สลัดจากตัวร้าย กลายเป็นพระเอกได้สมบูรณ์แบบเลยล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของผู้ชายคนนี้ และทำไมแม็กควายถึงสมควรได้รางวัล Moment of the Weekend ไปครอง ลองนึกภาพกลับไปในศึกแดงเดือดที่ผ่านมา สกอร์เสมอ 1-1 ลิเวอร์พูลกำลังบุกหนัก หลายคนคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะต้านทานพายุเกมรุกของหงส์แดงเอาไว้ได้นานเท่าไหร่ แต่แล้วแมนยูก็มาได้ลูกเตะมุมที่บรูโน่เฟร์นันเดสเป็นคนเตะ แม็กควายที่ตัวใหญ่วิ่งขึ้นมาจากแดนหลังอย่างช้าๆ ลูกเตะมุมสั้น บรูโน่จ่ายให้ไบรอันเอมเบลโม สับไกยิงแต่โดนบล็อกเด้งกลับมาที่บรูโน่ แล้วบรูโน่ก็แปบอลย้อนกลับเข้าไปในกรอบเขตโทษ โดยที่หวังว่าจะมีเพื่อนร่วมทีมสักคนโหม่งได้ และในนาทีนั้นเอง แม็กควายยืนอยู่หลังอิบราฮิมา โกนาเต้ของลิเวอร์พูลที่พยายามโหม่งสกัด แต่กระโดดไม่ถึง แม็กควายที่ไม่ได้สนใจสิ่งใดรอบกาย นอกจากลูกบอลที่ลอยมา เขาจับจ้องบอลลูกนั้น และกระโดดเอนตัว โหม่งเบาๆ แต่หนักแน่น และเล่นทางย้อนผู้รักษาประตู ส่งบอลพุ่งตุงตะข่ายมุมไกล ณ นาทีนั้นเสียงเฮของแฟนบอลปีศาจแดงที่มีเพียงน้อยนิด กลับตะเบงดังกลบเสียงหงส์แดงที่เงียบกริบ จากนั้นแม็กควายหันหลัง วิ่งไปที่อัฒจันทร์ที่เนืองแน่นไปด้วยกองเชียร์ปีศาจแดง แล้วสไลด์เข่าไปกับพื้นหญ้าท่ามกลางความบ้าคลั่งของแฟนบอล แต่กว่าจะมาถึงการเป็นฮีโร่ในนัดนี้ ชีวิตของแม็กควายมันก็ไม่ได้ง่าย ย้อนไปปี 2022 แม็กควายที่ตอนนั้นฟอร์มตก ลงสนามทีไรกลายเป็นบ่อน้ำมันชั้นดีให้คู่แข่งบุกมา เขาถูกล้อเลียนถึงขนาดที่เคยตกเป็นเป้ามีมตลกแบบสุดโหด ตอนนั้นในรัฐสภากานาสสที่ชื่อว่าไอแซค อดองโก ใช้แม็กควายเปรียบเทียบการบริหารเศรษฐกิจที่แย่ของรองนายก แม็กควายกลายเป็นภัยคุกคามใหญ่ที่สุดในแนวรับแมนยู เขาเตะบอลเข้าประตูตัวเอง ช่วยให้คู่ต่อสู้ยิงได้ ในประเทศเราก็มีแม็กควายเศรษฐกิจเหมือนกัน คำพูดนี้กลายเป็นไวรัลทั่วโลก แฟนๆ หัวเราะกลิ้ง แชร์กันเป็นล้าน เย้ยหยันแม็กควายกันหนักหน่วง แม็กควายโดนโจมตีหนัก โดนแฟนยูไนเต็ดโห่ตอนทัวร์ปรีซีซั่นในอเมริกา โดนแฟนอังกฤษโห่ โดนส่งระเบิดขู่ และภาพที่น่าจะติดอยู่ในความทรงจำของทั้งแฟนบอลและตัวของแม็กควายเองก็คือ ตอนที่เขากำลังจะเดินกลับเข้าสู่อุโมงค์ห้องแต่งตัว มีแฟนบอลรายหนึ่งโยนกระดาษลงมาจากด้านบนอัฒจันทร์ แม็กควายหยิบมันขึ้นมาอ่าน เนื้อความในจดหมายที่แฟนบอลใจร้ายคนนั้นเขียนว่า ออกจากสโมสรไปซะ แม็กไกวร์ไม่ได้ตอบโต้อะไร เขาทำเพียงมองไปที่แฟนบอลคนนั้นและทำท่าทางว่า ขออนุญาตทิ้งลงถังขยะนะ แล้วเขาก็ทิ้งจดหมายนั้นลงถังขยะ แล้วเดินจากไปแบบเงียบๆ ในตอนนั้นแฟนบอลที่ไม่ชอบเขา ต่างถ่มถุยเขาด่าเขา แต่ไม่เคยมีสักครั้งที่แม็กไกวร์ตอบโต้ เขาทำเพียงก้มหน้าทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป แต่หลายคนลืมไปว่าแม็กไกวร์เคยเก่งแค่ไหน เขาคือ key man ให้เลสเตอร์แชมป์พรีเมียร์ลีก 2016 ช่วยอังกฤษเข้ารอบรองยูโร 2020 และรองชนะเลิศเวิลด์คัพ 2018 แต่น่าเสียดายที่สไตล์เขาไม่สวยงาม การเคลื่อนไหวดูช้าราวกับรถพ่วงกลับรถ จนทำให้คู่แข่งต่างวิ่งผ่านเขาไปได้ง่าย ๆ ช่วงนั้นแม็กไกวร์ไม่เหลือคราบของกองหลังราคาแพง 80 ล้านปอนด์อีกเลย ถ้าเรื่องนี้เกิดกับเราหรือคนทั่วไปก็คงยอมแพ้และโบกมือลายูไนเต็ดไปแล้ว แต่แม็กไกวร์ยิ้มสู้ แม็กไกวร์ไม่เคยโวยวาย ไม่โพสต์ประชดโซเชียล เขาลงสนามทุกวัน เริ่มจากตัวสำรองสมัยเทนฮากก่อนแย่งตัวจริงคืนมา และสมัยรูเบนอโมริมในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้ว ตอนนี้เซนเตอร์แบ็กของทีมพากันเจ็บระนาว เขาก็กลายเป็นกำลังหลักที่กลับมาช่วยทีม เขาทำงานหนักแบบไม่ปริปากบ่นไม่โวยวาย ไม่ตอบโต้ จึงทำให้แฟนบอลเริ่มค่อยๆ กลับมายอมรับเขาอีกครั้ง สุดท้ายแม้กระทั่งสสอาดองโก ต้องกลับมาโพสต์ขอโทษเขาเมื่อปีที่แล้ว แม็กไกวร์ทวีตตอบกลับว่า เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเร็วๆนี้ อาดองโกบอกต่อว่า ความถ่อมตัวของเขาทำให้ผมมีความสุข นี่คือจุดจบที่ดี หลังเกมที่เฉือนลิเวอร์พูล เวนรูนี่พูดในพอดแคสต์ว่า ผมคงรับมือไม่ได้ถ้าโดนแบบนี้ เขากลายเป็นมีมเย้ยหยัน โดนหัวเราะในรัฐสภากาน่า แต่แม็กไกวร์คือมนุษย์ที่แข็งแกร่งมาก จากคนที่ทุกคนหัวเราะ กลายเป็นฮีโร่ที่พาแมนยูชนะลิเวอร์พูลคาบ้าน กลายเป็นนักเตะที่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด กลายเป็นนักเตะที่แฟนบอลกลับมารักเขาอีกครั้ง และเริ่มมีแนวโน้มว่าสโมสรจะใช้ออปชั่นต่อสัญญาเขาออกไปอีก1ปี ซึ่งแม็กไกวร์เคยเปรยเอาไว้ว่า ถ้าเป็นไปได้เขาอยากแขวนสตั๊ดที่นี่ เพราะตอนนี้เขาคือยูไนเต็ดจาก zero สู่ฮีโร่นี่คือเขาละแฮร์รี่ แม็กไกวร์